สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับเป็นชุดวิ่งรูดนะครับ งวดวันจันทร์ที่ 9 กันยายน 2567 นะครับหลังจากที่วันศุกร์ที่ 6 กันยานะครับ ลาวพัฒนาออกผลมาที่ 462846 นะครับ 462846 3 ตัวบน 846 นะครับ 2 ตัวล่าง 28 นะครับ 2 ตัวล่าง 28 นะครับ ตัวเลขที่ทางช่องลงให้ไว้นะครับลงไป นะครับ ในสูตรวิ่งรูดนะครับสูตรวิ่งรูดก็ยังเข้าดีอยู่นะครับเข้าดีอยู่ วิ่งรูดนี้เข้าดีอยู่นะครับ ผมเน้น0แต่มันไป2นะครับออก2มา28นี่มี28ล่างนะครับ28นะครับวิ่งรูดเข้า สูตรบนใหม่สูตรนี้ไม่เข้านะครับไม่เข้ามา4ตัวเดียวนะครับมาได้แค่4ตัวเดียว ไม่เข้า แล้วก็มาชุดเน้นก่อนออกนะครับ มี28นะครับเน้นให้ไม่ถูกนะครับเอามาอยู่นะครับในชุดสรุปนะครับ ลงมี28มาอยู่ตัวสรุปแต่ว่าตัวที่เน้นที่สุดให้1 2 3 4 5ไม่ถูกมีแค่2 4 2 2กับ2 0นะครับไม่ถึงนะครับไม่ถึงตัวเน้นที่สุดไม่ถึง ตัวจับ3ตัวนะครับมี604 624นะครับมีใกล้เคียง2ตัวมีแค่นี้นะครับ6นะครับ604 624นะครับมันไม่ใช่64นะครับแต่ว่ามันเป็นตัว โต๊ดตัวอะไรเอานะแต่ว่าตัวถูกเขามีอยู่คือ28นะครับตัวถูกคือ28ในชุดก่อนออกนะครับถือว่าเอามาสรุปให้อยู่นะครับแต่ว่าตัวเลขมันก็เยอะนะครับกลัว FC ไปไม่ถึงนะครับอาจจะถึงแค่5ตัวที่ไฮไลท์ไว้นะครับ5ตัวที่ไฮไลท์ไว้นะครับ ถ้าเราไปตัดกับชุด แรกเลยนะก็อาจจะได้เพราะว่า นี่ก็ขีดไว้อยู่28นะครับเป็นตัวเน้นในชุดนี้อยู่นะครับเน้นที่สุด5ชุดแล้วก็ ตัวที่น่าจะมานะครับขีดไว้อยู่นะครับก็มี28ให้อยู่นะครับอันนี้คือ แนวทางของวันศุกร์นะครับ ก็เข้าอยู่ตัวเลขมันเข้าอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเน้นเรานะครับมันไม่ใช่ตัวเน้น นะครับไม่แน่ใจว่า FC จะ ไปหมดไหมนะครับ ครับก็ ไม่เป็นไรนะครับไปต่อวันจันทร์นะครับก่อนจะไปดูวันจันทร์ก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับเนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็น โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มีสูตรหนึ่งที่ไม่ลงให้ในงวดที่ผ่านมาคือสูตรชุดเน้นชุดเดิมมันเข้าอยู่นะครับจับคู่เข้าเลย4 6อยู่นะครับ ก็วันนี้ วันจันทร์ก็จะลงให้ใหม่อยู่นะครับก็เอามาตามอีกนะครับครับชุดวิ่งรูดนะครับชุดวิ่งรูดวัน นี้นะครับวันจันทร์วันศุกร์นี้มันก็จับคู่เข้าอยู่ในนี้แหละนะครับที่ผมจับคู่เป็นตัวชุดสรุปกับคู่ในนี้นะครับแต่ว่า FC บางท่านก็ว่ามันเยอะไป มันก็เยอะจริงแต่ว่าถ้าไปตัดเอาตัวตัดเอาไปนะครับ มี28นะครับ28ได้ วันนี้ได้1กับ9นะครับ1กับ9 1กับ9ชนที่1กับ9แต่ลักษณะการชนแบบนี้1กับ9เนี่ยมันก็เคยถ้าเป็น1กับ9มันก็ได้บ่อยอยู่ชนกันอยู่แต่ว่าชนแบบนี้ เริ่มต้นที่1ฝั่งนี้เริ่มต้นที่9ฝั่งนี้เป็นครั้งแรกนะครับไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับ เอาวันนี้ได้1กับ9ก็ได้1กับ9นะครับ ชุดเด่นวิ่งรูดนี้ได้1กับ9 1จับคู่ไปเลยนะครับจับคู่ไปเลย1นะครับก็จะได้10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 9ก็จะได้9 0 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9นะครับนี่คือ ตัวเลขของวันจันทร์นะครับ1กับ9นะครับ1กับ9ตัวที่จะดึงเด่น ก็คงตัวชนนี่แหละนะครับตัวชน มีอะไรบ้างที่มันชนอยู่นะครับ ถ้า1ก็จะมี10นะครับ11 13 14 14 18แล้วก็19 9 ก็จะมี 90 นี่ 91 93 94 98 99 นะครับ เบื้องต้นนี้ก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ชุดนะครับ ที่มันชนกัน ที่มันชนในสูตรในชุดนี้นะครับ ที่มันจับในชุดนี้ นะครับ ก็คงจะจับในชุดนี้ก่อนในช่วงนี้นะเพราะว่ามันเริ่มเดินเข้ามาแล้วนะครับ มันเริ่มเข้ามาอย่างที่แจ้งแล้วในคลิปก่อนๆงวดก่อนๆก็ มันจับคู่กันเข้ามาในตัวมันเองแล้วนะครับ จับในตัวมันเองมันเข้า เราดึงเหรียญมา2ตัว แล้วจับตัวที่เหลือทั้งหมดมันได้1คู่ นะงวดที่ผ่านมาก็ได้28งวดก่อนหน้านี้ได้57งวดก่อนหน้านี้ได้06 05ก่อนหน้านี้ก็64แต่ว่าตัวเด่นไม่เข้าตัว64นะครับ ก็เริ่มมา3งวดแล้วนะครับ งวดนี้มันจะไปต่อไหมนะครับ แบบนี้จับแบบนี้นะครับ ก็เป็นตัวเด่นในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีให้อยู่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัวนะครับ ทีนี้ ใน แนวทางนะครับ แนวทางมันมา1กับ9อย่างนี้นะครับ จะเอาอะไรตัวเด่นที่สุดนะครับ ถ้าเป็นลาวพัฒนานี้นะครับ ตัวที่ควรจะเอามาเป็นตัวเด่น ตัวที่ควรจะเอามาเป็นตัวเด่นก็คือ ตัวเลขที่ออก ก่อนในงวดก่อนหน้านี้นะครับ ดูก่อนนะครับ ดูก่อนหน้านี้มันออกไหม อย่างงวดนี้มีงวดตัวเลขตัวก่อนไม่มีเลย1157ไม่มี ก่อนหน้านี้ มา05มี5นะครับมี5ก่อนหน้านี้มี6ตามมา2ลงมา2 2 2 2นะครับ ก็มี5ก็ เลขเก่าก็จะตามมาอยู่นานๆห่างที่วันนี้ก็2846นี้ต้องตามมา1ตัวนะครับ ต้องตามมา ฉะนั้น2846มันชนอยู่นี้แค่4กับ8นะครับ4กับ8ฉะนั้น1418 94 98นี้ก็ควรจะเป็นตัวเด่นไว้ก่อนนะครับ เอา1418 1418 94 98ควรติดในนี้นะครับ ควรติดในนี้2846นะครับ2846 1418 9 แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่เป็นสูตรนี้นะครับงวดก่อนนี่ ตัวนี้ไม่มานะสูตรนี้ไม่มาแต่สูตรยังมาอยู่คือฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ยังมาอยู่ นะครับ ก็ไม่แน่หรอกมันเดินมา1 2 3 4 5อาจจะฝั่งนี้อาจจะหลุดฝั่งนี้อาจจะเข้ามากลับเข้ามาก็ได้เป็น9เป็น9กลับเข้ามา9พันชนตัวนั้นนะครับก็น่ามีภาษีดีกว่าอยู่นะครับก็จับ4กับ5ด้วยนะครับจับใส่4กับ5ฉะนั้นตัวจะเด่นก็คือนี่แหละนะครับก็จะเป็น94นี่แหละที่จะเด่นที่สุดก่อน เบื้องต้นชุดแรกให้เด่นวันแรกนะครับให้เด่นก่อนตัวแรกเลย94 94 49นะครับ94 49มาจากชุดนี้นะครับมาจากชุดนี้อย่างงวดที่ผ่านมาผมก็จับ04แต่ว่ามันไม่มานะครับ อันนี้ก็94นะครับจับ94ลองดูมันจะเป็นอย่างไร นะครับเพราะว่ามันเด่นที่9นี่แหละนะครับชนกันกับ9ฝั่งนี้ นะครับ ครับก็คงจะฝากไว้เท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ผู้ชมโชคดีถูกหวย2ตัว3ตัว ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1รางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ